ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกของรวยอีกแล้ว โอ้นะ โอ้เสียงไปเสียเบิดเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะมาพอไรยางพี่น้องครับวันนี้เราก็มากับทุน150 บาทท่านผู้ชมนะเปาะอะไรครับไปที่เบ็ด3 บาทกันเลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่ว่ามันก็ร่วงได้ครับโยโยโยฮะโอ้โห เหมือนเดิมฮะหลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม เสียงกูไปหมดแล้วตอนนี้
666，
มา หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะท่านผู้ชม มาดูกันว่า150 บาทเราจะรอดหรือเปล่านะวันนี้ ว่าจะเป็นจังไดหรอ <laughs> เสียงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะ ไม่รู้เสียงหายไปไหนตอนนี้ ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไปโอ้ เก็บไปก่อนพี่บัวเขาว่าอย่างนี้ โอ้ยมาอุ้ยเดี๋ยวลุ้นข้างนอกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงซบโอ้โห ซองแดงมาทำแปะอะไรวะเนี่ย โอ้โหขัดชั่วกันลาบจริงมึงอ่ะ เอามาอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมซ้อนๆมาเลยโอ้ ตอนนี้พอได้ยังจักอย่างอ่ะโอ้ตาย บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้ มากัดโรคกัดราบกันตัวเนี่ย มันดวงหรือขี้วะเนี่ย ยังไม่หมดหรอกพี่ว่า ปั๊บ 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 ปั๊บโอ้โห ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ โอ้โห วายกูมาเพียบเลยแต่ไม่มีอะไรมาเลยสักอย่างโอ้โหกูเลยจะเชื่อนะฮะ โอ้โห เอิบ เอิบ โอ้ยกูว่าไม่น่ารอดว่ะ ท่านผู้ชม กูว่าไม่น่ารอดว่ะ จังปึ๊บ เอามานะโอ้โห ถั่วกูแก กว่ามันจะโดดให้เนี่ยกูหมดก่อนพอดีเฮียเอ้ยโอ้โหดูวายมาท่านผู้ชม มันโคตรเอาอ่ะ แต่มันไม่โดดนะท่านผู้ชมตอนนี้เราเก็บวายได้เยอะนะ โอ้โหแม่งโดดยากชิบหายเลยวัวเนี่ย พี่วัวครับ อย่าทำแบบนี้ อย่าให้ได้กลับมาแก้แค้นนะพี่วัว เดี๋ยวจะหักคอโชว์ <laughs> ไม่รู้โอ้ตายพี่น้อง ปัญหารอดวะ พี่วัวเกรียนแล้วตอนนี้ โอ้โห จังจัง เอิบ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย ผมว่าไม่รอดหรอกโอ้โหตาย นี่มันดวงหรือขี้เนี่ยเฮีย วันนี้มากับขี้นะผู้ชมไม่ได้มากับดวงนะ โอ้อ่ะก็กลับมาแก้แค้นนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กลับมาด้านล่างคลิปได้เลยนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีครับ